สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขุดแย่งซีนสนั่น ไม่จบจริงๆ ปมเดือดดราม่าแย่งซีน ขุดอีกคลิป เบลล่า แต้ว เถียงกันสนั่น ไม่ออกการวันนี้ ขุดกันไม่หยุด ชาวเน็ต ติ๊กตอกแตกแล้ว ไม่จบจริงๆ ปมเดือดดราม่าแย่งซีน จากกรณีซีนางเอกมอม้า เมาส์กันซีน ขุดอีกคลิป เบลล่า แต้ว เถียงกันสนั่น จากกรณีนางเอกสีมอ ใหม่ดาวิกา มิ้นท์ชาลิดา มิวนิษฐา และมากกี้ราศีทำคอนเทนต์ในช่อง YouTube ของสาวใหม่ดาวิกา ตอนหนึ่งได้มีการพูดถึงเรื่องการซีน ในวงการเวลาไปออกอีเวนต์ โดยประเด็นที่ยังเป็นดราม่าลากยาวมาจนถึงวันนี้ กรณีสาวใหม่พูดถึงตอนไปออกงานเดินแบบงานหนึ่ง ต่อเนื่องจากสาวมิว เรื่องโดนกันซีน แบบออกอาการเดือดๆว่า มาถึงซีนนี้สมมุติมันเป็นจุดที่ต้องโพสเป็นตัววี ดาวิก็จะไปอยู่ตรงกลาง ดาวิก็เดินไปปลายรันเวย์ พอหมุนตัวกลับมา อ้าว ที่ฉันมาโพสที่ฉันทำไม โดยดราม่าชาวเน็ตไปขุดคลิปมาเทียบกับถ้อยคำที่สาวใหม่กับเพื่อนๆนางเอก เมาส์กันเรื่องแย่งซีน ขุดกันหลายคลิป ดราม่าถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา โดยจากการขุดคลิปก็โยงไปว่าคนที่สาวใหม่พูดถึงคือเบลล่ารานี ตอนนี้กลายเป็นดราม่าหนักถล่มกันไปมา ระหว่างทีมใหม่ดาวิกากับทีมเบลล่ารานี ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าใหม่เมาส์ใน YouTube พาดพิงหมายถึงใคร และเบลล่าอยู่ๆก็โดนโยงให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักไปแล้วเช่นกัน ล่าสุดวันที่ 1 มีนาคม 2566 ก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ก็ได้ขุดคลิปค่อนข้างเก่า จากงานหนึ่งมาโพสต์ มีคนเข้าไปดูจะ 5 ล้านวิวแล้ว ซึ่งลักษณะเหมือนเบลล่าพร้อมด้วย แต้วณฐพรและเจมส์จิรายุ ขึ้นเวทีไปรับรางวัลในนามตัวแทนซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ พร้อมระบุข้อความว่า ให้แต้วถือถ้วยก็ได้มั้ง จะดึงจากมือไปทำไม พร้อมข้อความอีกว่า มา3คน เหมาคนเดียว 3 อย่าง 1. ดอกไม้ 2. ถ้วยรางวัล 3. ตัวแทนพูด โดยเป็นคลิปที่เบลล่าเป็นตัวแทนรับดอกไม้รับถ้วยรางวัล และขึ้นกล่าวขอบคุณ แต่มีช็อตที่ถูกว่าแย่งรางวัลจากมือแต้วไปอีก เท่านั้นแหละก็มีคนแห่เข้ามาคอมเมนต์ถล่มเบลล่ากันหนักเรื่องแย่งซีนต่างๆนานา แถมอินไปแล้วกับแต้วมากๆ อาทิ แต้วแบบเฟลมาก แย่งไปกับมือเลย อันนี้ยอมรับแย่งซีนจริง ตอนดึงแบบแต้วแบบพยายามถือแล้ว แต่ก็โดนดึง ฉันว่านางไม่ธรรมดา ทีมดาวิค่ะ ถ้าเบลล่าจะรับดอกไม้ แต้วต้องถือถ้วยรางวัล แล้วเจมส์ต้องเป็นคนพูด เพราะไปด้วยกันแบ่งๆกัน นี่รวบตึงไว้อยู่คนเดียว มันยังไงเอ่ย สาว เพิ่งเคยเห็นคลิปอะไรแบบนี้ของเบลล่าครั้งแรก แอบตกใจอ่ะ อันนี้ใช้คำว่ากันซีนได้เลยจริงๆ ขณะที่ก็มีคนเข้ามาถกเถียงกันสนั่น อาทิผ่านมาหลายปีแล้วค่ะคุณ เราไม่เห็นคลิปที่ทำให้ฝั่งนี้เสียหายเลยนะคะ ถ้าไม่ใช้คอนเทนต์ของดาวิ ใครก็ไม่เสียหายทั้งนั้นค่ะ ถ้าคิดคอนเทนต์รอบคอบดีๆ ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นมา เบลล่าไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปคอนเทนต์4มอ แต่เบลก็โดนคืออะไรอยู่เฉยๆ ก็มีคนเกลียดอย่างเช่น ฉันเป็นต้น งานนี้เรื่องราวจริงๆในคลิปเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ แต่ตอนนี้ดราม่าร้อนแรงมากๆ ขยายวงไปไม่หยุด เบลล่าโดนดราม่าถล่มหนัก โดยไมดาวิกาเตรียมออกงานเย็นนี้ คาดว่าน่าจะมีการพูดเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ